สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมบอยเอ็กคาเวเตอร์นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ จะมาพูดถึงการดูแลรักษารถขุดนะครับ ของค่ายโกเบนะฮะ ถึงแม้ผมจะขับแคทนะครับ แต่ว่าสมัยก่อนผมก็ขับโกเบมานะฮะ อยากจะบอกว่ารักทุกค่ายนะครับผมทุกค่ายมีข้อดีข้อเสีย มีข้อดีข้อด้อยที่แตกต่างกันนะครับ แต่เราก็ นะเป็นนักรีวิวแล้วก็นักขับนะครับเราก็พูดถึงแต่ข้อดีพอนะฮะใครที่อยาก ทราบข้อเสียก็โทรมาส่วนตัว <laughs> พอพูดไปเดี๋ยวโดนด่านะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการบำรุงรักษานะครับ ของรถขุดโกเบนะครับค่ายโกเบกันบ้างนะครับ เอาเบื้องต้นนะ อาจจะไม่รู้ ลึกรายละเอียดอะไรมากมายนะสำหรับ พี่ๆอาจารย์ที่รู้อยู่แล้วก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ อันนี้ที่มาพูดถึงนี่สำหรับ FC น้องๆนะเด็กๆที่ว่าเพิ่งหัดขับอย่างเงี้ยนะ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์เขาเรียกว่ามาแชร์ประสบการณ์แล้วกันเนาะ ยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ <laughs> ยัง รุ่นเก่าๆหน่อยนะครับ รุ่นใหม่รุ่นเก่าเหมือนกันนะครับ ขอเป็นค่ายโกเบแล้วกันนะครับ ก็การดูแลหลักๆก็คือ อย่างรถใหม่เนี่ยสมมติเริ่มจากรถใหม่ไปก่อนแล้วกัน เริ่มจากใหม่ไปก่อนแล้วกัน ถ้าสมมุติว่า ป้ายแดงเนี่ยนะครับ ไม่ต้องดูแลอะไรมากมาย ส่วนมากก็จะ อัดจระบี บุงกีเนี่ยชุดบุงกี4ตัวมันเนี่ยต้องอัดทุกวันนะครับ เพราะว่าบุงกีเนี่ยมันเป็นโซนที่ตำแหน่งที่แบบว่าโดนทั้งขี้ดินโดนทั้งน้ำโดนทั้งสารพัดสารเพนะครับ คือมันรับงานหนักอ่ะ มันรับงานหนักกว่าเขาอ่ะ มันต้องดูแลเป็นประจำนะครับ บางคนเนี่ยอัด เช้า กลางวัน เย็นเลยนะขับ3เวลาเลยนะครับผม แต่อย่างผมเนี่ยก็คือ เช้าอย่างเดียวกับเย็นนะครับ มันแล้วแต่งานเดี๋ยวบางทีก็อย่างงานดินงานอะไรที่มันเบาๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อย มีกำลังกดกำลังขุดเท่าไหร่ เพราะว่ามันงานมันเบานะแต่ก็มาเจองานหินหรือว่างานทรายงานดำน้ำขุดเนี่ย มันก็ลองอัดบ่อยๆหน่อย3เวลาอะไรเงี้ยแล้วแต่งานด้วยแล้วแต่งาน แล้วก็ส่วน คอตอ พวกสลักพวกบูมพวก ไอกระบอกเนี่ยแล้วก็ตัวยกเนี่ยตัวนี้ก็2วันหรือ3วันอัดทีก็ได้นะครับอัดก็ไม่ต้องเยอะอัดสัก ประมาณ10-15 ทีอะไรเงี้ย15เราโยกกระบอกโยกประมาณ15 ทีเงี้ยถ้าอัดเยอะแล้วมันปิ้นเลอะเทอะนะครับมันเช็ดไม่ไหวเวลาตีปงตีป่าแล้วมันเลอะจัดนะ สำหรับใครที่ชอบรถแบบสะอาดสะอาดอ่ะ ก็อาจประมาณนั้นนะ ส่วนเอวก็อาจประมาณเดือนหนึ่งประมาณหน2หนหรือ3หนก็ได้นะครับอาจจะต้องหมุนรอบเอวด้วยนะเวลาอาจแล้วต้องหมุนให้มันรอบด้วยถึงแม้จะมีแป๊บ มา ถึงแม้จะมีแป๊บรอบเอวแต่ว่าเราก็หมุนหน่อยก็ดีเหมือนกัน นะครับ ส่วน ถังน้ำนะครับน้ำการระบายน้ำออกจากถังเนี่ยก็อาทิตย์หนึ่งเปิดทีนึงนะครับเพราะว่ามันจะมีน้ำอยู่ก้นถังเนี่ย เป็นไอน้ำนะครับ ถ้าเราขยันเปิดระบายน้ำออกเนี่ยมันก็จะทำให้ พวกระบบน้ำมันระบบเชื้อเพลิงเนี่ยมัน ยืดอายุการใช้งานที่ยาวนะครับ ต่อมาก็คือ อาทิตย์2อาทิตย์ก็ดูน้ำกันนะครับดูน้ำกันด้วยนะฮะ เพราะว่า ถ้าไม่ได้ดูน้ำกันเดี๋ยวแบตพังนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะระเบิดเอานะครับ ส่วนตัวกอง ดักฝุ่นนะครับกองที่เป็นกองแก้วนะฮะคายโกเบมันจะมีกองแก้วอยู่ข้างบนนะครับ เราก็ แล้วแต่งานด้วยบางทีงานฝุ่นเยอะๆเนี่ยก็ต้องเปิดเททุกวันนะครับเพราะว่าฝุ่นมันจะไปดักอยู่ตรงนั้นนะฮะ แต่ถ้างานมัน ไม่มีฝุ่นเนี่ยก็ประมาณ ครึ่งเดือนหรือว่า2อาทิตย์เงี้ย2อาทิตย์ก็ครึ่งเดือนแล้วแหละ ครึ่งเดือนเปิด เอามาเททีก็ได้นะครับ หมอนงหมอน้ำก็ต้องเช็คดูนะแล้วแต่งานนะครับแต่งานฝุ่นเยอะงานดอกมีดอกยงดอกหญ้าเยอะก็ต้องเป่าหน่อยนะครับ ส่วนช่วงล่างก็คือถ้าเป็นหน้าฝนก็คือดินมันแคะไม่ไหวนะดินมันเหนียวมันติดแท็กเยอะนะครับ เราแคะเฉพาะ รอนำนะครับรอนำ แคเรียนะครับให้มันหมุนสะดวกนะครับ ถ้าเกิดเราไม่แคะต้องแคเรียออกให้มันหมุนสะดวกเนี่ยมันจะทำให้แคเรียพังได้ง่ายนะครับเพราะว่า ดินมันเข้าไปอัดนะ ก็มีประมาณนี้นะครับหลักๆนะครับสำหรับ พี่ๆนะครับอาจารย์ที่ฟังแล้วอาจจะเฮ้ยกูรู้แล้วไม่ต้องมาบอกอะไรเงี้ย ต้องขอโทษล่วงหน้าด้วยนะครับเพราะว่าเรานี่คือแบ่งปันให้น้องๆอย่างเดียวนะครับ สำหรับอาจารย์ที่เป็นเก่งแล้วก็ฝากแชร์ให้น้องๆได้ดูด้วยนะครับ ยังไงก็อาชีพเดียวกันนะฮะช่วยกันหน่อยนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ